โอ๊ย ขอถ่ายวิดีโอแป๊บนึงได้ไหมคะ
ได้ครับผม
อยู่ที่ไหนเอ่ย
วันนี้อยู่ที่งาน BEWITCHED นะครับผมก็ ยา <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวรอดูภายในงานนะครับผมว่ามันบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะวันนี้มาเจอกับอ่าพี่ๆแฟนคลับด้วยครับผมสามสิบท่านครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ผ่านแฮชแท็กแฮชแท็กขึ้นให้ตรงไหน
นี่ครับตึ้ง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 
อืม ขอดูลุกหน่อย เอ้ย อืม ฝากเป็นกำลังใจนะคะ
ครับผม นี่เหมือนมาคุยธุรกิจ
บายบายส่งจุ๊บ อืม
ที่คุณแบบว่าไปญี่ปุ่นกันมาเห็นแบบลงลงลงรูปน่ารักมากเล่าถึงความสนุกและอัพให้ฟังหน่อยสิว่าทริปนั้นเป็นความสนุกยังไง
อ่าทริปนั้นนะครับจริงๆก็เราไป ดี เอ็ม ดี Land เนาะไปทำไปทำที่
อืม
Japan ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นเราก็ไป outing กันที่ฮอกไกโดจะบอกว่าชอบมากเพราะว่าจริงๆฮอกไกโดเป็นครั้งแรกที่เนทได้เล่นสโนว์บอร์ดแต่ว่าเนทจำไม่ได้ว่า
อืม อะไร
เขา เอ่อ
ตัวอะไรตัวอะไร
H
No
เอ่อ A
yeah correct
โอเค thank you เก่งมาก
อ๋อ ไล่สีมีตัวอะไรแล้วบ้าง
อ่าลืมไปแล้วครับ
U
U M
M
A
U M A
U M A
U M A อ่า
U M A
U M A
Are you ready?
พร้อมนะ
Yeah.
three two one open อะอะไรยังไงเออเออทำท่า
O
no
eleven
no
D
D D
D
D dog ถูกต้อง correct
D dog ว้าว
เฮ้ยเก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก โอเค your turn. Are you ready? Yeah.
ก่อนจะอยู่ในนี้เนี่ยรู้จำได้หรือยังว่ามีตัวอะไรแล้วบ้าง
M
U
U M A
D
D.
U M A D อ่า Three two one open โอเค
Two.
ยังไง ตัวอะไร เฮ้ย
E
โอ้
อ่า
อี